บุรพาจารย์ชาว Sri Lanka ให้ความสำคัญวันเพ็ญของทุกเดือน โดยบันทึกเหตุการณ์อย่างละเอียดทั้งเกิดขึ้นสมัยพุทธกาลและเกี่ยวข้องกับเกาะลังกา เพื่อปลูกศรัทธาชาวพุทธ Sri Lanka และเพื่อเน้นย้ำให้รู้ว่าเกาะลังกาเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา วันนี้ขอเสนอเหตุการณ์สำคัญในวันเพ็ญเดือน สิบเอ็ด หรือภาษาสิงหลเรียกว่าวัปโปยะดังนี้ หนึ่ง ตรงกับเหตุการณ์เทโวโลหนะ สอง พระมินทเถระและคณะทำสังคายนาครั้งแรกบริเวณทูปารามเจดีย์ ภายใต้ราชูปถัมภ์ของพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ สาม พระศรีอริยเมตไตรมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ สี่ พระมินทเถระกราบทูลพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ ให้ส่งราชทูตไปอินเดียเพื่อทูลขอพระสังฆมิตาเถรี มาก่อตั้งภิกษุณีสงฆ์ และห้า พระมินทเถระพร้อมพระสงฆ์ Sri Lanka ทำพิธีปวารณากรรมเป็นครั้งแรก